มาวัดค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปบุญกฐินค่ะ วันนี้น่ะ ก็เลยมาวัดแทนนะคะ ช่วงนี้กฐินวันนี้ไม่ได้ไปทำโรงทาน วันนี้ก็เลยมาทำบุญที่วัดค่ะ อนุโมทนาด้วยกันนะคะ
เอาลูกไปพ่อ ลูกแม่ สู้ เอาโทรศัพท์มา เอาโทรศัพท์มา ลูกแม่ ลูกแม่
ยกกระบอกไว้ บ่ได้แม่นว่าหลาย ได้หยังมากินเนาะนี่
หมกปลาค่ะ
เอามาหยัง
โอ้ เรามาวัดแล้วเอาหมก
กูได้เอาของฝาก
เอามากิน
เรามาวัด
เอามาฝาก
เราเอาหมกปลาซิวมาให้พี่น้องกินนำ หมู่พวกกินนำ
เอา
มาชิมหมกปลาก่อน
ไปกินปลาหมกปลาซิวนำพุ่น
มากินหมกปลาซิวนี่
เอา แกะให้ล้างมือก่อน
นะครับ มื้อนี้เฮามาวัดกัน
เอ้ย หมกปลาซิวสองหมก
หมกปลา ปลาแคดเด้อ
อ่ะ ไข่เจ๊ ล้างมือก่อน เดี๋ยวก่อน บักทอนได้ว่าปลาค่อตัวนี้
ปลาซิว ปลาซิว
เอาสรุปบักทอนแล้วบักทอนเอาไปใส่แล้ว
เดี๋ยวแต่เสียดาย
คนมักลืมเนาะ คนมักลืมจังได๋ก็ลืมคือเก่า
ทำไมนะปลาแค
นี่บ่ นี่บ่
นี่บ่ กินข้าวไหม
โอ้ กินข้าวไหม กินข้าวไหม
ข้าวใหม่ปลา
ข้าวไหม้ไม่แคดไหม หอมข้าวใหม่ปลามัน ปลาก็ปลายายแป้ แต่ว่าเจ๊ปูทำ อันนี้เขากับเขาไม่แคด
หมกปลาซิว หมกปลาซิว
ปลากับปลาไม่แคดกับเขาไม่เขาไม่แคด โอ้ย สัตว์เอาเขานี่เขาออกกับของเก่า
หอม
นี่ข้าวใหม่ปลามัน
เอ้ย หอมอีหลีเด้อ
เจ็บ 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 กินข้าวไหม
เอา ไม่บ่เบิดเด้ อยู่บ้าน
ซื้ออยู่ตลาดซิมนะแซ่บ
กินแล้ว เอ้ย อิ่มแล้ว
อิ่มขอไปเลยกิน
หมกปลาซิว
ถ้าคนไปเอา
เป็นตา
เขาไม่ปลามันเลย
เออ อันนี้ของ
ข้าวใหม่ปลามันกับหมกปลาซิว
เขากูด้วย
ปลามัน
เออ ของเจ้า
เขาก็เขากู
ของเจ้าแล้วปลาน่ะ เจ๊ปู ของเจ๊ปูเฮ็ดมา
แม่น กูก็บ่เถียง กูเตะกูกินคำกูเลยนะ
หมกปลาซิว หมกปลาซิว
แซ่บอีหลี
ข้าวใหม่กินกับหมกปลาซิวนะ
หอมหอม
เอาข้าวหอมเนาะ
หอมบักขะแยงพร้อม
ปลาแซ่บก็แซ่บ
อันอ้าย
เดี๋ยวให้ข้อยจ้ำบุยๆ เด้อ
อ้าย เขากระสอบ สี่กระสอบอะนะ สี่แล้วเราเอาไปไว้บ้านเจ๊ปู
จ้ำบุยๆ จ้ำบุยๆ
อ๋อ
เขาเฮ็ดเบิดเอาไปไว้บ้านเจ๊ปูเบิด
เออ เอาไปบ้านเจ๊ปูได้เด้อ
หอมครับ
ไปเป็นไรอีกปะ
เป็นเหล้าอีกปะ ติดใจ
ปะ ไปอีก
เนี่ย ผู้อยาก
ผู้บ่ได้ไปนะ
ผู้อยากไปบ่ได้ ผู้อยากไปอยู่ แต่ว่าบ่ไป มันฮอดมื้อละ
แว่นตา
ร้อย
แว่นตา
แล้วตั้งใจอีหลี
กินข้าวกับหมกปลาซิวซุมกัน
หนูบัดนี้หนูเอาล้างแว่นตาหนูไปตั้งไว้ให้เนาะ ก็สิขึ้นมาถามหาแต่โทรศัพท์แว่นตา อันค้างเธอเลยอยู่เก้าอี้ บ่มีผู้ใดถามหาเลย ถิ่มไว้หั้นได้เก้าอี้แว่นตาเนาะ
อยู่แล้วบ่
แม่นผงชูรสตักน้ำตาลใช่ไหม ว่าอยู่
กำลังว่าอยู่ว่าหมก
ได้ข้าวหมกปลาซิวคำบักใหญ่
เดี๋ยว บ่ ข้อยกำลังสิถามว่าคลิป
ข้าวใหม่
เฮ็ดให้มันคือวาง
ข้าวใหม่กับจ้ำกับหมกปลาซิว
มันบ่ได้หวานหลายดอก
ที่มาโดดเมื่อวานเนี่ย
เดี๋ยวมาเบิ่งกระปุก โอ้
นี่ คันอยากให้ แต่คันมันนัวแล้วจ้ำปลาแดกลง
จะใบขะแยงพร้อม ใบตู้พร้อม
จ้ำปลาแดกเลย
จะจ้ำแล้วเอาเป็นโตๆ ตอนๆ เลย
นี่กุก กุก กุก
ที่ปุ๊ เขาได้ไปหลายกว่าหมู่ ไว้
มากินอันหมกปลาซิวกับข้าวใหม่
นั่นน่ะ
จ้ำหมกไงเป๊ะ
มันบ่จักอีหลี บ่เข้าใจอ่ะ ไว้
ข้าวใหม่ ใหม่อีหลี
ไว้
เอาอีกคำหนึ่ง
ข้าวใหม่อีหลี
กินอีก
นี่กองข้าวใหม่
ข้าวหลามพร้อมเด้อ
นี่ เข้ามาแล้ว
นี่ข้าวหลาม
กินเยอะเบิดนะ
ข้าวหลามพอดีเนี่ย
กองเขาก็ไม่นี่นะ มันจะเขานี่นะ
ข้าวใหม่
ใหม่เบิดเลย
ใหม่หมดเลย
จะมีไงบ่ไงแล้วหมูตาเขียวไป
อีหลีเนาะ
จ้ำ
กองเขา
ข้าวก็ใหม่
เป็นแต่เบิดที่ว่าเนี่ย
กินกองเขายังเหลืออยู่
เขาเบิดกองหนึ่ง
ข้าวใหม่เบิดเลย
นึก
เขากองกับบักใหญ่
หมกปลาซิว
ปลาก็หลาย
ปลาขาวน้อย ปลาซิวน้อย
เขาเบิด
ผู้หนามัน
ข้อยเห็นแต่ในเฟซแล้วบ่ฮ้องข้อยจักเทื่อ